ถูกใจถูกใจจริงๆอะไร มองมีเสน่ห์ อยากได้เป็นแฟนแทนความว้าเหว ถ้าเธอโอเค อยากจะเล่นไป สวัสดีครับขอเสียงสาวๆที่นี่หน่อยแล้ว นางฟ้านั้นมีจริงๆว่าเธอผู้หญิงอย่างเธองามจนฉันเพ้อ ละเมอถึงเธอทุกคืนตาไว้ลอยว่าเหมือนน้ำตาที่มองกับเธอ ว่า ก็ดูสวยขึ้นไม่ลดลง รูปร่างหน้าตาดูงามสง่าดังราวกับหงส์ใครเห็นเป็นลมกลับบ้านไม่ถูกมาตั้งกี่ราย เธอได้ไรถูกใจถูกใจจริงๆอะไรยิ่งมองยิ่งมีเสน่ห์ อยากได้เป็นแฟนแทนความว้าเหว ถ้าเธอโอเค อยากให้ไร มีแต่วัยรุ่นทั้งนั้นเลยนะวันนี้ ใส่ยีนแล้วก็ดูเขาทีถ้าขาสั้นแล้วก็ดูเข้าตาไม่ทาแป้งแต่งหน้าก็สวยกว่านางสาวไทยเธอทำให้ฉันเห็นสวรรค์นั้นอยู่ไม่ไกลว่ามีนางฟ้าอยู่ไกล จะมองมุมไหนสวยไม่ลดลง รูปร่างหน้าตาดูงามสง่าดังราวกับหงส์ใครเห็นเป็นลมกลับบ้านไม่ถูกมาตั้งกี่ราย ใส่ยีแล้วก็ดูเขาทีขาสั้นแล้วก็ดีเข้าตาไม่ทาแป้งแต่งหน้าก็สวยกว่านางสาวไทยเธอทำให้ฉันเห็นสวรรค์นั้นอยู่ไม่ไกล มีนางฟ้าอยู่ไกล จะบอกมุมไหนสวยไม่ลดลง รูปร่างหน้าตาดูงามสง่าดังราวกับหงส์ใครเห็นเป็นลมกลับบ้านไม่ถูกมาตั้งกี่ราย เลือกเธอไร ถูกใจถูกใจจริงๆกระไรยิ่งมองยิ่งมีเสน่ห์ อยากได้เป็นแฟนแทนความว้าเหว ถ้ เธอโอเค เรียกเธอได้ไร สวัสดีครับ ขอสวัสดีแฟนๆทุกคนที่มาให้กำลังใจในวันนี้นะครับ รู้สึกเหมือนนอนตกหมอนยังไงก็ไม่รู้นะ รู้สึกคอมันหนักๆอ่ะต้องบอกว่าวันนี้มีใครยังโสดอยู่บ้างครับแฟนกุ้ง แฟนลุงจุ้งมีใครยังโสดอยู่บ้าง จะปล่อยตัวให้โสดนานเกินไปเดี๋ยวอะไรอะไรมันจะหย่อน มันจะหย่อนแล้วมันจะช่วยไม่ได้นะ ขอบคุณนะครับเจ้าของร้านนี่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 ลูกอะไรเนี่ย ส้มโอ ใช่ไหม ขอบคุณครับขอบคุณร้านส้มโอที่มอบให้นะครับก็ขอให้ขายดีขายดีให้รวยๆเฮงๆเลยนะครับอ้าวมอบเพลงนี้ให้กับแฟนๆทุกคนเลยแล้วกัน ขอบคุณรางวัลจาก น้องกะทิ ตอนตอนตอนเด็กก็ยิงยิงยิงตึงตึงตึงเด็กก็หย่อนหย่อนหย่อนนะตอนตอนตอนเด็กก็ยิงยิงยิงตึงตึงตึงเด็กก็หย่อนหย่อนหย่อน ตอนเดียวก็ยิง ตึงเดียวก็หย่อนความสาวกันไม่ท้าวอนแป๊บเดียวก็หย่อนระวังให้ดี เบอร์ก็ไม่ให้โทรก็ไม่ได้จะเล่นตัวไปถึงไหนกันล่ะครับ เจอกันซึ่งหน้าคุณก็ทำหน้าทำท่าบอกคุณไม่รักเก็บตัวยิ่งกว่าค้างคาวไม่รู้จักเงากันบ้างนะครับปล่อยไว้ก็แย่เพราะรักข้าจะลงทักระวังให้ดีตอนตอนตอนเด็กก็ยิงยิงยิงตึงตึงตึงเด็กก็หย่อนหย่อนหย่อนกันตอนตอนตอนเด็กก็ยิงยิงยิงตึงตึงตึงเด็กก็หย่อนหย่อนหย่อน ก็หย่อนความ ไม่รักเวลา วัน เราดีกว่า คุณจะนอนหลับ ตอนตอนตอนเด็กก็ยิง ตึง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 เดี๋ยวก็หย่อนหย่อนหย่อนตอนตอนตอนเดี๋ยวก็ยิงยิงยิงตึงตึงตึงเดี๋ยวก็หย่อนหย่อนหย่อน ขอบคุณแฟนๆในด้อมลูกทุ่งด้วยนะครับ ตอนเดียวก็ยิง ตึงเดียวก็หย่อนความสาวมันไม่ถาวรแป๊บเดียวก็หย่อนระวังให้ดีใจไม่ต้องเปิดเบอร์ก็ต้องให้ไม่ต้องอายบอกมาเลยครับ ยิ้มไม่กันบ้างไม่ต้องว่าข้าทำหน้าบอกถึงไม่รัก เวลาหมุนผ่านทุกวันนะคืนปล่อยไว้นานหย่อนยานนะครับรักผมดีกว่าเขารักคุณจะนอนหลับคุณจะฝันดี ตอนตอนตอนเด็กก็ยิงยิงยิงตึงตึงตึงเด็กก็หย่อนหย่อนหย่อนตอนตอนตอนเด็กก็ยิงยิงยิงตึงตึงตึงเด็กก็หย่อนหย่อนหย่อน ขอบคุณครับ อ๋อเสียงดีจริงๆเลย นี่ขอบคุณนะครับขอบคุณแฟนแฟนแฟนด้อมลุงจุ้งนะครับขอบคุณนะฮะ แล้วก็เป็นแฟนลิเกแฟนเพลงทุกคนด้วยนะครับที่มาให้กำลังใจวันนี้นะครับวันนี้ นะครับเรามาในงาน Thailand Agri Intertrade สองพันยี่สิบห้า นะครับต้องบอกว่าวันนี้นะครับพ่อแม่พี่น้องแฟนๆของกุ้งนะครับที่มานะครับขอบคุณครับ นอกจากได้มาชมคอนเสิร์ตกันแล้วนะครับวันนี้มี ผลิตภัณฑ์สินค้าที่เป็นสินค้าทางการเกษตรนะครับ ที่มาจากทั่วทุกที่นะครับหลายๆร้านผลไม้ดีๆผลไม้ราคาที่ ที่คัดเกรดมาแล้วนะครับแล้วก็คัดราคามาแล้วให้แฟนๆได้เลือกซื้อนะครับได้เลือกเอ่อเอากลับไปบ้านได้นะครับวันนี้นะครับแล้วเป็นวันสุดท้ายด้วยราคาดีมากนะครับก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับใครที่มาในงานวันนี้นะครับมาให้กำลังใจกุ้งพร้อมทั้งน้องวาคินนะครับก็ก็ไปเลือกซื้อกันได้นะครับก่อนกลับหรืออะไรนี้นะครับฝากเอาไว้ด้วยแล้วกันนะครับวันนี้โอ้แฟนๆมาให้กำลังใจกันเยอะเอาแฟนกุ้งขอเสียงดังๆหน่อยแล้ว วันนี้ไม่ได้มาคนเดียวไหนมีแฟนวาคินมาหรือเปล่าขอเสียงหน่อยแล้ว ที่ทำท่าเสียงจะดังเขาแฟนลุงมันนะเนี่ยนะ <laughs> ครับก็ดีใจครับวันนี้มีโอกาสได้ไปเจอเจอกันแล้วก็วันนี้นำเพลงมาให้ฟังกันหลากหลายมากวันนี้มากันเต็มทีมเลยนะครับก็ ขอมอบเพลงนี้ให้กับแฟนๆของกุ้งทุกๆคนเลยแล้วกันนะครับกับผลงานเพลงที่ชื่อว่า รักจงรอขอมอบให้กับแฟนๆทุกคนนะครับ อากาศกำลังดีนะไม่ร้อนนะ อีกไม่กี่ปี รอรอพี่นะแก้วตา จงรอไม่นาน จะวนมา คำขอร้อง อดทนตั้งใจ รอสดใส เป็นคู่ครอง น้องเท่านั้นที่พี่ไม่ บอกแม่เนื้อทอง คนงาม อีกไม่กี่ปีหวังว่าคนดีคงรอไว้ ถนอมความรักที่เอาไว้ ถนอมดวงใจ อย่าให้บอกช้ำโปรดจงเชื่อใจ รับปากเธอไว้ ทุกถ้อยคำท่องคำรักทุกเช้าคำยังเตือนประจำทุกทุกนาที รักเธอไม่เคยสุดหัวใจ สุดหัวใจ จะหลับจะนอนครั้งใด ยังส่งใจไปหาทุกที รักเธอไม่เคยสุดหัวใจเทียบล้นคำตีเธอจ้าเธอฟังให้ดีรักที่มีไม่เคยจาง อีกไม่กี่ปีจะรอวันที่ไปชื่นชม จะหอมแก้มหนู ให้สะสมที่รักเอวกลมไม่เคยเสื่อมคลาย จะมีรักเดียวจะไม่แลเลี้ยวหญิงอื่นใด รักแต่น้องจนหมดหัวใจ รักเรื่อยไปให้เธอ จงรอ ขอบคุณนะครับมีแตงโมมาให้ด้วย มีอะไรที่ยังไม่ให้อีกนะครับ เตรียมมานะฮะ รักเธอไม่เคยสุดหัวใจ สุดหัวใจ จะหลับจะนอนครั้งใด ยังส่งใจไปหาทุกที่ รักเธอไม่เคยสุด หัวใจเปี่ยมล้นข้ามปีเธอจ้าเธอฟังให้ดีรักที่มีไม่เคยจางหาย อีกไม่กี่ปีจะรอวันที่ไปชื่นชม จะหอมแก้มหนู ให้สะสมที่รักเอวกลมไม่เคยเสื่อมคลาย จะมีรักเดียวจะไม่แลเลี้ยวยิ่งอื่นใด รักแต่น้องจนหมดหัวใจ รักลวงไป ให้เธอ จงรอ พี่เขาเอามาจากไหนอ่ะพี่มานี่ก่อนมานี่ก่อนมานี่ก่อน ขอบคุณครับเอาปรบมือ ส้มโอมาจากไหน
สวนแขงกี่ครับปราจีนครับผม
ที่ไหนนะ
ปราจีนบุรีครับ
ปราจีนบุรีสวนอะไรนะ
สวนแขงกี่ครับ
ชื่ออยู่ตรงนี้ ขยันเกียรติครับ อ๋อขยันกิจ สวนขยันกิจขอบคุณมากขอบคุณนะครับเมื่อกี้มี แตงโมแล้วก็อะไรเมื่อกี้อะไรนะ มะเขือพวงเหรอ นี่กลับไปทำกับข้าวได้เลยเนี่ย ขอบคุณมากครับขอบคุณนะครับ อ่ะเรารับกันทั้งวันเลยวันนี้ มาถึงสวนอยู่แล้ววันนี้ วันนี้มีใครยังยังแบบว่ายังโสดอยู่บ้างนะครับ อ่า มีแอบโสดมีไหมครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณจริงขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับ โอ้โหวันนี้ของกินเพียบเลย อ่ะคนโสด ไม่ขออะไรมาก ขอเป็นพระเอกในหัวใจเธอ ขอบคุณครับ เราเต้นกันแบบให้เห็นกันจัดๆไปเลย ขอเป็นพระเอกในหัวใจเธอ ได้ไหมเล่าเออหากเธอหัวใจยังว่าง จะคอยขัดถูห้องใจให้ดำนาง หนักเบาฉันเอาทุกอย่างแล้วแต่เธอสั่งมา ถ้าเป็นพระเอกในหัวใจเธอ เชื่อไหมแล้วเออกี่ปีไม่มีเลยนะ ถ้ากสมหวังได้ร่วมเดินทางดังว่า จะรักและเฝ้าบูชาขอเพียงมาอยู่คู่กับฉันใครร้องได้ช่วยร้องดังๆหน่อยแล้ว หากแม้ เยี่ยมมาก อ้าวดังๆ มอบใจมันคงซื่อตรงต่อกัน รักวันเติมวันเท่านั้นเป็นพอ ขอเป็นผู้ให้รับใช้คนดี สร้างสรรค์ไมตรีกี่ปีไม่มีลวงล้อ สิ่งที่ขาดหายสองเรารวมใจกันก่อ ดอกรักจะบานชูช่อ วันและคืนสดชื่นสุขสม เก่งมาก แสดงว่าเกิดทันเพลงนี้ อาช่วยกันร้องช่วยกันร้องดังๆหน่อยอยากฟังมากเลยท่อนนี้ หาก เหมือนดัง ตราบชั่วชีวิตไม่มีแปรผัน มอบ รักวันเติมวันเท่านั้น เป็นพอ ขอเป็นผู้ให้รับใช้คนดี สร้างสรรค์ไมตรีกี่ปีไม่มีลวงล้อ สิ่งที่ขาดหายสองเรารวมใจกันก่อ ดอกรักจะบานชูช่อ วันและคืนสดชื่นสุขสม เอาปรบมือใครปรบมือดังใครกรี๊ดดังๆขอให้ถูกหวยงวดหน้า ขอให้รวยๆเฮงๆขอให้สุขภาพแข็งแรง ใครที่เอารางวัลมาให้เมื่อกี้นี้นะครับนี่จากด้อมเนี่ยที่คนที่นำรางวัลมาให้ก็ขอให้ร่ำรวยขอให้ถูกหวยกันทุกคนนะครับนี่ ครับใครที่ยังลังเลอยู่ตอนนี้นะครับ ยังแบบว่าจะให้ดีหรือไม่ให้ดีเอ้ยเดี๋ยวรอก่อนเดี๋ยวก่อนใจเย็นก็ขอให้เฉียวเลยไป <laughs> อ่ะฟังผลงานเพลงนี้ คิดว่าหลายคนคงจะชอบกันนะครับ ทาสมนคนดีขอบคุณครับ นี่เอาแงะมาให้ด้วย ใครช่วยแก้ด้วย ขอบคุณครับนะครับขอบคุณครับ